ายแล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยแมงมุมไม่ตายอ้าวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งทะลุไปข้างหลัง ตัวนี้กระจุกแน่โดนแมงมุมแน่นอน Ekko วิ่งไปตีเสาปุ๊บแล้ว Ekko ก็จะลู่ตรงเสา
สกิลตัวหลักขายหด55
อ้าว เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ thinkertle Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำเจ้าหนู Powder นะครับให้ระเบิดทีเดียวถ่ายยกแผงนะครับผมใครอยากดูจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยแม่มาอีกแล้วเปิดไวโอเลตอีกแล้วไม่เล่นกูจะไม่เล่นมึงรอบนี้ Family ไป shop ปิกก็ได้เตรียมตัวนะเตรียมตัว ฮะ ดูที่ Family รอบนี้ผมจะรุ่งหรือจะร่วงนะคนดูรอดูกันได้เลย ไม่ up เวลด้วยเป็นไง ไม่ up เวลด้วยนะฮะ up แล้วกันขอสักทีวะ ดื้ออะดื้ออะ ขอพิษ fighter ไม่ใช่หรอกขอพิษ fighter สักสอง อุ้ยขอบคุณของขวัญด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ สุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ หัวฟูหมดแล้วเนี่ยแตกแปดจนหัวฟูหมดแล้วเนี่ยวันเนี้ยทุกคน นักมวยมันคนละ weight กันเว้ย นักมวยน้องยังตัวเล็กอยู่ คนละ weight กัน นี่แน่ Family หรอฮะ Family มี augment หรอ Family มี augment หรอ Family มี augment เจอกับ Family ที่ไม่มี augment หน่อย อันนี้เขาได้ฟรีแต่เราต้องซื้อ คุ้มไหมนะ ประเด็นคือผมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย โอ้ เก็บตังค์ไว้ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ใจเย็นๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราไม่ต้องรีใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวเรารอไป wave สัตว์ประหลาดนะเพราะว่าเราเอาไอ้นี่มาครับ augment shop ลิสมา มันจะมีเวลาอยู่ประมาณ30วิป่ะ30วินะครับร้านค้ามันจะรีให้เองอัตโนมัตินะครับทุกๆ 2.5 วิรีแล้วเราต้องรีบซื้อกิ๊ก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 เตรียมกดให้ทันพอโอ้โหพระเจ้าบอดอย่างหนาเลยครับพี่ใครไหวกับพี่ครับเนี่ย โอ้โห กล้ามเนื้อชัดๆเลยอะ เฮ้ย พี่ครับพี่ก็กล้ามเนื้อเกินครับผมไม่ไหวกับพี่หรอกครับพี่โอ้โหต่อยไม่เข้าเลยอะ โอ้โห เหมือนพี่เป็นกระสอบทรายแล้วผมเป็นนักมวยตัวน้อยๆอะ พระเจ้า ขอก้อนเวทแล้วกัน ขอก้อนเวทแล้วกัน ขอก้อนเวทพร้อมกับตัว3 บาทแล้วกัน ไอ้ดู ชืบโอเค เฮ้ยรอบนี้เราเอา powder ไอ้นี่ไหม powder บึ้มไหม บึ้มแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ดีไหม ผมบอกเลยว่า augment ถัดไปนะ Family มาแน่นอนว่ะเชื่อผมดิผมเรียนมาว่า Family มันมาแน่นอนว่ะอยากได้ Family 6อ่ะจัดให้หน่อยได้ไหมเกม ขอ Family 6ได้ไหมเกมเพื่อน ถือว่าเราขอร้อง อ่ะแล้วกูจะอัพเวลทำไมอ่ะ กูจะอัพเวลทำไมกูไม่ได้ fast 8กูจะอัพเวลทำไมเนี่ย เอาเนอะดูเอาแต่ว่าจบรอบนี้โอเคมันก็ขึ้น5อยู่ดี รอบคีปขึ้นในนี่อยู่ดีครับขึ้น5อยู่ดี อ้าว เดี๋ยวทำไมเหมือนเราเคยเจอกันมาแล้วไม่ใช่เหรอบุยเซอร์โอ้โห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  โอ้โหพระเจ้า โอ้โหถึกเกินบุยเซอร์น่าจะไปทางบุยเซอร์ sniper อะทวิตมาแน่เจอทวิตกูซื้อทวิตดักไว้ก่อนอะบอกเลยเจอบอร์ดเนี่ยอ้าวไม่มีรอใจเย็นๆล่มๆไว้ทุกคนใจร่มๆไว้อย่าลืมว่าเรามี shop กริดใจร่มๆไว้เดี๋ยวมันก็มาหาเราเว้ยคนดูอย่าไปกระตกกระตากขอซื้อ Enforcer ไว้ก่อนตัวหนึ่ง โอเค เบิดบึ้มไหมเบิดบึ้มหน่อยดิเบิดบึ้ม เบิดบึ้ม บึ้ม โอ้ยโคตรจะแรง มารอซื้อนะ มือต้องเตรียมพร้อมนะตอนนี้ มือต้องเตรียมพร้อมนะ อันนี้คือมือต้องเตรียมพร้อมละ รอเลย phase creep แล้ว phase creep แล้วมือต้องเตรียมพร้อมแล้วไวโอเลตผมต้อง3ดาวละจริงๆรอดู มา แวนเดอร์มา มา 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 มา
เกมนี้นี่แหละ
มา หมดยัง ยัง หมดยัง ยัง หมดแล้ว
ไปหาเล่น Android คลั่งกันดีกว่า 555
แอนดรอยข้าง ยัง มาเชื่อผมดิ รอบนี้เดี๋ยวให้ Powder แบก เดี๋ยวให้ Powder แบกรอบเนี้ย เดี๋ยวรอบนี้เราให้ Powder แบกนะคนดู เดี๋ยว Powder จัดให้ครับรอบนี้ Powder บอกเดี๋ยว Powder จัดให้กับพี่ Powder แต่มันต้อง3ดาวก่อน3ดาวแล้วก็ทำอาร์คแองกับแฮนด์เอาจัสติสใส่ให้มันโคตรแรง เออ อย่างนั้น เอ้ยอันนี้สุ่มมันจะสุ่มซ้ำซ้อนเกินไปอ่ะดิ เทมอ่ะขออันนี้แล้วกัน อู
เล่นด้วยคอค้วายนอหนู5555
อาร์คแองแสงมันจะแรงขนาดไหนโอ้ ตัวละ มันเทิงอะบอกเลยขอดูหน่อยสิว่ามันจะแรงขนาดไหนครับคุณผู้ชมระเบิดอีกทีนึง ปิ้ว บัมโอ้โห2,500 2,500เลยเอออู้เดี๋ยวหา Ambusher มาใส่เติม Ambusher แป๊บ ต้ม โอ้ไม่ค่อยแรงเลยว่ะคนดู ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ขอแรงกว่านี้ได้ปะ ขอแรงกว่านี้ได้ปะ Powder โอ้ ขอแรงกว่านี้ได้ป่ะ Powder
คืนนี้จะยันตี 3อีกไหม 5,555
<laughs> ตี 3อีกไหมไม่มีใครเอากระทะ ไอ้บ้าเอ้ยอย่า ขอไอโคแล้วกัน เมื่อกี้เกือบได้กระทะแล้วผมอยากเล่น Family 6 มากเลยตอนเนี้ยอุ้ย อ้าวเป็นเรื่องแล้วไง ได้ scrap ด้วยไงเป็นเรื่องละ ใส่ไปก่อนใส่ดาบไปก่อนทุกคน จะได้แปลง โอ้ยทำไมมันระเบิดให้แรงกว่านี้หน่อยวะเพื่อนขอแรงกว่านี้ได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอ Family เจอ Family Family ทับ Family ไว้ทุกคน ระเบิดต้ม แม่งเอ้ย มันต้องแรงกว่านี้ดิวะเพื่อนชิ้นต่อไปครับ Hand of Justice เขาทำดาเวน3ดาวเนี่ยโอ้แต่เขาไม่เก็บตังค์ <laughs> เขาไม่ได้เก็บตังค์เลยนี่ว่ะตอนนี้เราขาด item tank ครับผมต้องหา item tank แล้วก็ผมต้องหาของมาใส่ให้ Powder ชิ้นหนึ่งคือ Hand of Justice นะครับหมัดทองมารวมกระจุกกันทีเดียวเลย มากองกันทีเดียวเลยเออนั่นแหละระเบิดทีเดียว ให้มันแตกๆไปซะให้หมดอ่ะโอ้โห โอ้หายหมดเลยเฮ้ยฮัลโหลหัวไหล่หัวไหล่เมื่อกี้กระพริบตาแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ หายไปไหนหมดวะ เฮ้ยอ้าว อ้าว
Piltover will achieve its destiny.
อ้าว โอ้โหไม่เจอตัวที่กูใช้เลย ไหนอะตัวที่กูใช้อะเพื่อน เออไหนไม่มีสักตัว ไหน คามิล
Piltover will achieve its destiny.
ดาวิน
Something need killing?
คามิล
Only cowards run.
จึ๊บอ่ะ ดาวินเอ้ยเวนเดอร์สวย
Rally to me.
หมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอเหลือหมัดตัวเหลือหมัดขอรีหน่อยแล้วกันคามิล
Piltover will achieve its destiny.
ชิบหายแล้วคามิลแม่งจะ3ดาวอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาสวย สวยกับแพ้นะตานี้ไม่ได้เล่นไม่มีของนะแต่แม่งคามิลจะ3ดาวเฉย
This may hurt.
อู้ เดี๋ยว คามิว จะ3 ดาวแล้ว พระเจ้า ระเบิดแผงหน้าหายหมดเลยอ่ะ คือแผงหน้าคือยืนไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยอ้าวเฟี้ยวฟ้าวดิอย่างเงี้ยคือเพิ่มคีไปอีกและคีตันอย่างงี้มันที่เหลือก็ไปลงกับคี damage อะดิโอ้โหบอกเลยต้องมีคนตายครับทุกคนครับคือตอนนี้ผมจะกำลังจะหาเวนเดอร์นะทุกคน
แบบนี้มีบอร์ดระเบิด
ผมกำลังจะหาเวนเดอร์อยู่ตอนนี้ เวนเดอร์ไม่มาเลย โอ เคสวยครับเวนเดอร์ขาดตัวเดียวกองกันกองเดียวกันดิกระจุกกองเดียวกันดิฮึบ บัม <laughs> กระจุกกองเดียวกันหน่อยเร็ว กระจุกกองเดียวกันหน่อยอีกทีกระจุกกองเดียวกันหน่อยฮึบกระจุกกองเดียวกัน
5% อ้อยมา 2ตัวเลยอ๋อ55
บัม 5% ออกอ้อยมา2ตัวของแท้วะล่ะน้องของแท้วะ ออก2ตัวเลยบอดระเบิดอะตอนเนี้ยผมบอกเลยมี 5% จริงมั้ยนี่ โอ้โห <laughs> เวล6ไอ้เหี้ยมึงงอเหรอคือยังไงคือโดนด่าเยอะแล้วงออย่างงี้ บัมโอ้โห ปีกซ้ายหายแล้วตอนนี้
จะดวงดีก็ดีสัสสัส
ปีกซ้ายไปแล้วปีกซ้ายไปแล้ว ปีกขวาหายไปแล้วปีกขวาหายไปแล้วทุกคน ตอนนี้ปีกขวาได้หายไปแล้ว ปีกขวาได้หายสาบสูญไปแล้วตอนนี้เรียบร้อย เอาละ สิ่งที่เราต้องการต่อจากนี้ นั่นก็คือ อะไรดีของแท้งแล้วกันแท้งมันยังยืนไม่อยู่ตอนเนี้ยโอ้ย น่า อยากได้ว่ะซีวิก้าถ้าหลุดมานะเสร็จกู เซ็งเลย ฮันแน่ ฮันแน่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  น้ำก็อยากได้อะจริงๆอะอยากเอาน้ำมาใส่ให้แอคโคห้อยไว้เฮ้ย position ดีกว่าทุกคนเรา position ดีกว่า ให้มันมากระจุก ให้มันมากระจุกลุมเวนเดอร์ก่อน นี่ถอดมาถอดมา ผมว่าใส่ไอ้นี้ได้ละมันโหดละ ให้มันมากระจุกลุมเวนเดอร์นะกระจุกลุมเวนเดอร์ปุ๊บแล้วก็บึ้มทีเดียวบึ้มไปเลยเนี่ยปุ๊บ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 ลุมเวนเดอร์เข้ามากระจุกกันกึบกึบกึบ อัพปั๊บปั๊บแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บบึ้มโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไประเบิดไปแล้วบึ้ม Ultimate Hero ขอไม่เกิน5ทีได้ไหม Ultimate Hero อ่ะขอได้ไหมเปิดมาเป็น Ultimate Hero เลยไหมล่ะ ไม่เกิน50 บาทได้ไหม Ultimate Hero เพื่อนนะขอร้อง Ultimate Hero เพื่อนกูใส่ไปรอเลยเนี่ยมา เฮ้ยแปลกๆแล้วอันเนี้ยแปลกๆแล้วไม่ต้อง Ultimate Hero หรอกมั้งเอาบูลลี่ก็เอาบูลลี่ก็พอมั้งหรือเอาสุดดีอะต่อดิเอาให้สุดดิ Ultimate Hero
ไม่มาก็อันนี้แหละ 55
มาว่ะ <laughs> ไม่เกิน50 บาทแต่เกินมาบาทหนึ่งโอเคให้อภัยอยู่เดี๋ยวหาแอมบูเชอร์อีก2ตัว นะครับผมเดี๋ยวรอเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ต้องรีหาเลยเดี๋ยวรอบหน้ามัน wave creep ครับมี shop glitch ไง
Behave yourself.
โอ้ ชิบหายแล้วแล้วเจอบอทเถื่อน ระเบิดโดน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 บัมสวย สวยยังอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายขออีกระเบิดอีกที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 อย่าเพิ่งตาย บัมโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย1 1 1 1ปึ๊บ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 โอ้โห นี่ยังไม่ได้แปลงร่างเป็น4 ดาวนะอันนี้รอแปลงร่างเป็น4 ดาวก่อนอ่ะมาเดี๋ยวรอซื้อเลย ไหนอ่ะ เวนเดอร์อีกตัวหนึ่งอ่ะเวนเดอร์เฮ้ยตัวเดียวเองเฮ้ย
น้องแบกอีกละหรอ 555
เวนเดอร์เฮ้ยตัวเดียวเฮ้ยเวนเดอร์ เวนเดอร์ตัวเดียวเพื่อน โอ้คามิว3 ดาวเฉย เวนเดอร์3 ดาว ว้าว ว้าว เราไม่เอาพีไฟเตอร์นะรอบเนี้ยว้าว
Zaun is the future.
ว้าว
Fight for those who cannot.
แล้วกูซื้อไว้ด้วยนี่
โสมิสกี้
น้ำอ่ะเก็บน้ำไว้ก่อนแมคโคใส่ใจเอ็นสเลเยอร์ห้อยน้ำนี่เป็นไงห้อยน้ำด้วย คามิว โอ้โหบึ้ม
เลือด40ตริวมาครับ
บึ้ม เออ แล้วติวตะหลิวเมลนะเมลเอดีนะรอบเนี้ย โอ้ยหลังหายเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เฮ้ยสมิธไปไหนวะตายแล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยแม่งมึงไม่ตาย โอ้โห เฮ้ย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  สมิธลูกพ่อ แกไปอยู่ที่ไหนอะไอ้หนู
Zaun is the future.
เหรอ
What we do is right.
รอเติ
เติม
ม
ขอบคุณครับผมสำหรับ donate ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเติมให้ไปงัดเลยบวกเลย ขอบคุณครับที่ support กันขอบคุณครับ เติมไอ้เหี้ยมีตา scav ด้วย sniper เดี๋ยวได้ตา scav อะ ทำ scav เพิ่ม ว้าวดี <laughs> ทำ scav เพิ่มได้นะตรงเลยอะ scav โอ้ยถ้าไม่มีเกาะใส่ตา scav ให้แวนเดอร์ได้นะเอาตรงเลยจากใจวัยรุ่นเลยจริงๆการเล่นมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ขึ้นเวลเลย
เนี่ยเดี๋ยวรอขึ้นเวลค่อยใส่ทีเดียวดีกว่า
เทมโป
โอ้โห อีกที บัมหาย
ราเว่นเอาออกได้นะผมว่า
<laughs> ดาวเวนออกได้ทุกออกไปเลยก็ได้นะ ออกไปเลยก็ได้นะจริงๆอะ ออกไปเลยดาวเวนอะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้น8ลงไอ้นี่ครับลงไอ้นี่นะไอ้ลัมเบิลนะทุกคนสมิธยืนอยู่ไกลๆเลยตรงนี้เพื่อน เฮ้ยเราต้องให้มันมากระจุกกันเว้ย เราพยายามให้มันมากระจุกกันแล้วเราบึ้มทีเดียวเว้ยทุกคน
ออกไปเลยขึ้นเวลลงลัมเบิลอร่อย
อร่อยดิเดี๋ยวรอขึ้นเวลลงลัมเบิลอร่อยเหาะแน่นอนอ่ะสี่ scav อ่ะ ตอนนี้สี่ scav อ่ะ ผมพยายามกระจุกเพื่อให้มันมาโอบล้อมแล้วก็บึ้มทีเดียวนะไอ้เหี้ยแมงมุม อย่าเพิ่งอย่าแมงมุมโอ้ชิต หายแล้วโดนแมงมุมเล่นหรือเปล่า
วาวเป็นตัวยู
อุ้ม อ้าวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งทะลุไปข้างหลัง ไอ้สัตว์เฮ้ยก้าวเป็นฟอนแล้วไอ้เหี้ยอย่านะเว้ย
ดาเมจน้องสุดจัด 55
อย่านะเว้ย ขึ้น8ดีกว่าขึ้น8ดีกว่าเผื่อจริงมาไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่าได้ตาจากไอ้นี่อีกนะตาจากมังกรอีกนะบันเทิงนะถ้าได้ตาจากมังกรนี่บันเทิงนะ
ดักเคทลิน
We fight for those who cannot.
มังกรแจกของทำตรามาจบ 55
Welcome to Zaun!
จบเลยนะ
Justice, by law or by sword.
ไอ้เชี่ยมีดุ๊บ
Ekko 3 4 บาท 3 ดาว 2 ตัว
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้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 คนดูเงียบไว้เงียบไว้คนดูเงียบไว้อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกใครเขาตอนนี้เงียบไว้ อย่าไปบอกใครเขาฮะตอนนี้ขึ้น9ดีไหมขึ้น9หา4 บาทดีกว่าขึ้น9ดีกว่าขึ้น9ดีกว่า ขึ้น9เนี่ย ไปเบอร์หน่อยดิบึ้ม โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเฮ้ยแรงเกิน
ขึ้น 9 ได้ลงจิ้ง
โอ้โห ระเบิดหลังหายเกลี้ยงเลยอ่ะเฮ้ยจะจบแล้ว
Powder ระเบิดฟินฟิน 555
จะจบแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงจบ เวละมันจะจบแล้วทุกคน
Need blood sample.
ขอดูดิเขามีใครเขาดึงตัวเราไว้ปะวะ กูหาเลยละกัน ไม่รอละกูหาเลยเดี๋ยวจบก่อน อุ๊
What we do is right.
เอาออกเอาออกออก
Zaun is the future.
เชี่ย
Zaun is the future.
เฮ้ยเฮ้ยดูไม่ทันดูไม่ทันดูไม่ทัน
Welcome to Zaun!
นะโม
ได้
ดูไม่ทันไม่ผมดูไม่ทัน ไม่นะชนะผมเฮ้ยชนะชนะไหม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 ชนะนี่ต้องชนะเราแล้วจังหวะนี้ต้องชนะเราแล้วต้องชนะเราแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อนไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อน
สวยสวย 55
ไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อนคุณผู้ชมไอ้เหี้ย
แพ้แบบฟินฟิน
ดีใจดีใจที่แพ้ไอ้เอ้ย
ย้ายหนีแมงมุมไหม
ได้ดิไปอยู่คนเดียวเลยเนี่ยผมบอกเลยไปอยู่คนเดียวเลยเนี่ยแมงมุมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปอยู่คนเดียวเลย Ekko จริง เอาดิตัวนี้กระจุกแน่โดนแมงมุมแน่นอน Ekko วิ่งไปตีเสาปุ๊บแล้ว Ekko ก็จะลู่ตรงเสา
skill ตัวหลังหายหมด
อ้าว
55
โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมใครมีไอเทมเซ็ตโหดใส่ให้ Powder สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆไปลองกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบายแจ้